สวัสดีค่ะ
ธูปอยู่นี่เด้อ
สวัสดีค่ะ
ยินดี
นี่
ยินดี
ต้อนรับ
ป้า
ต้อนรับ
สู่ช่อง
ที่บ้านนี่
สู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแนล
ธูปอยู่
บ้าน Channel นะ
นะคะวันนี้ก็ FC มา
สวัสดีคุณแม่อเมริกาจะกลับแล้ว นู่นรถอยู่พูดนู่นใช่ไหมเขาจอดอยู่นั่นบอก
อืม
ไปเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไม่เอาธูปก่อนเนาะจะได้ไหว้ปู่ ไป เดินทางกลับแล้ว เดี๋ยวจุดธูปให้ คุณแม่ก่อนแม่จะได้ไปไหว้ขึ้นไปไหว้ข้างบนก็ได้เด้อ จ้ะเดี๋ยวหนูจุดธูปให้ก่อน นั่นรถอยู่ทางพี่เป๊ะมาให้ทันที
ลงทางแล้ว
นั่น
มารับทางนี้
มารับทางนี้มันโล่งๆเนาะ
เออ เออ
เขาอยากมาแบบสะดวกสบายเนาะ เห็นไหมวันนี้บอกว่าขอให้มี FC มาวังปู่เห็นไหมสองแล้วป้าแถวบ้าน
อืม อ่าที่ อุดร อะไรนะ
เดินทางกลับแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ
จ้า
จากนี่แหละค่ะแม่ค่ะองค์ปู่อยู่ด้านบนนะคะ อยากไหว้ด้านบนก็ได้ค่ะ
ไปทางนู้นเลยบอก
ค่ะขึ้นบันไดนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ เดินทางปลอดภัยจ้า โอกาสหน้ามาใหม่ แม่จะกลับ USA แล้ว From SA นี่ก็มาจากสกลนครนะคะมาเพื่อย้ายองค์พ่อปู่นะคะ
อืม
วันนี้นะ
อืมบีบแกด้วยปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
วันนี้ได้ต้อนรับ FC นะ สอง หนึ่งประเทศกับหนึ่งจังหวัด
อืม
หนึ่งประเทศกับหนึ่งจังหวัด
อะไรนะ FC เมื่อกี้นี้เขาชอบคุยเนาะ
จ้ะชอบคุย เพราะว่าแกเป็นรุ่นแบบ
รุ่น
เก่าแล้วอ่ะ
รุ่นเดิมๆรู้หมดเนาะ
รุ่นเดิมๆตั้งแต่แบบย้ายองค์ปู่มานะ
อืม
แต่ย้ายองค์ปู่มา
ฟ้าเขียว
เราก็เก็บไว้ก่อน
มืด มิด
ต่ออย่างอื่น เห็นไหมกวาดออกมาแล้วก็สะอาดเลยป้าทบ้านเนาะ
อ่า
โล่งเลย สองคนไม่ได้
ปัจจุบัน 60แล้วนะพี่แอน
เออไม่เป็นไรแต่แข็งแรงอยู่เด้
อืม อื
<laughs>
ม
อ่ะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกกำลังใจจากสวัสดีค่ะ
อืม รอดาด้าตั้งแต่เช้าดาด้าไปไหนเนาะ ตั้งแต่กินข้าวอิ่ม
เออ
เขาบอกค่อยไปกินยาก่อนเด้อ ถ่ายเงียบพี่แอนเอานี่ไปทิ้งพี่แอนลองดูด้วย
ฮะ
ลองดูว่าแกอยู่ไหน ฮะ
ไม่ใช่แกไปกินยาบอ
เอาแกไปกินยาตั้งนานแล้วนะ
11 โมงแล้วนี่
เออจะได้กินข้าวเที่ยงอีกแล้ว
อืม
นะ ป้าดาเอ้ยคลิปพี่แอนปล่อยแล้วไปอยู่ไหนก็มาหน่อยเด้อ แล้วเจ้าครึ่งวันแล้วเจ้าไปสาย
รอเจ้าครึ่งวันแล้ว
ก็ยังไม่ได้เสียงมอเตอร์ไซค์เนาะ
ไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นะ
เราจะให้น้ำสปริงเกอร์สักประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
ฝั่งละครึ่งชั่วโมง ตอนนี้น้ำสปริงเกอร์กำลัง บานสะพรั่ง ความจริงเราต้องให้เช้ามืดนะแต่เช้ามืดตอนเช้าๆเรามีงานหลากหลายเยอะแยะ เนี่ย
อืม
เนี่ยพี่แอน
เออ
เนี่ย นี่ดูมือ
ไหน เก็บบอก
อ่าฮะ
เออก็เก็บแล้ว
เดี๋ยวแดดลมมันตกเราเอาบันไดมา
เออ
เก็บ
นั่นแหละอันนั้นก็เก็บได้อันนั้นก็เก็บ
เอานั่นมาเลย เอาไอ้นั่นมาเลยเอาถังไอ้นั่นนะกล่องอยู่ตรงนั้นไหน
ถังกล่องมาเลย แมนเก็บได้ทำไมเราทำไม่ได้ <laughs> แล้วเราก็เลยอยากเราเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
ใช่เพื่อนเขาก็ไม่มีเวลาว่างดิ
ไม่มีเวลาอยู่ใครอยู่ก็ทำไป
แต่ถ้าเราหยุดจากตรงนี้ บ้านก็ จะไปยอมผมไม่รู้รถไฟฟ้ามันจะไปถึงหรือเปล่า เนี่ยตรงนี้มันไม่ถึง ดูเพื่อนเจ้าดูเด้อ นี่ค่ะฝั่งนี้เราก็ให้สปริงเกอร์น้ำแล้วนะคะตี นี่นะ เราก็ดูแลตอนยามสายอย่างเงี้ยดูแลกันไปเนาะเนี่ย เราจะเอาไว้ประมาณสัก20 นาทีเนาะเราก็จะมาเอาออกนะคะตี คอสมอสเริ่ม โตเริ่มกำลังออกดอกอีกแล้วนะคะตี นี่นะ นี่ฝั่งนี้ก็รดน้ำเขียวปุ๊บแล้วนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับสว.